สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับต้น Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความหวังดีของคุณน่ารักแค่ไหน ไหน ขอมา ดูหน่อยสิว่า คุณน่ารักแค่ไหน ทั้งในสายตาของมนุษย์และสายตาของภพภูมิอื่นนะครับ มาเอา 5 ใบแรกสายตาของ ภพภูมิมนุษย์ก่อนละกันนะครับ โอ้โห คลิปนี้ยาวแน่ๆเลยยังไม่ได้เปิด <laughs> หัวข้อของ สายตา ภพภูมิอื่นเลยมา สายตาภพภูมิอื่น มองความ หวังดีของคุณว่าน่ารักยังไงบ้าง มาครับ มาดู กัน คำทำนาย ความหวังดีของคุณน่ะน่ารักยังไง น่ารักแค่ไหน อ่ะในสายตามนุษย์นะครับในสายตามนุษย์ คุณน่ะ ชอบทำให้คนรู้สึกมั่นคงทางจิตใจ คุณเป็นกำลังใจที่ดีให้ผู้คน ชอบเห็นคนมีความมั่นใจในตัวเองชอบเห็น คนภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วคุณก็ทำได้ดีด้วยในเรื่องที่ ให้กำลังใจในเรื่องที่ ทำให้คนอื่นภาคภูมิใจในตัวเอง ประสบการณ์ชีวิตของคุณที่ผ่านอะไรยากๆหนักๆยาก มากๆวิกฤตชีวิตที่เคยผ่านมา การเคยเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาการเคยผ่านความตายมาด้วยตัวเอง การเคย ผ่านเรื่องราวทุกข์ยากลำบาก ถึงขั้นจะ เอาชีวิตไม่รอดของคุณนั้น เป็นประสบการณ์ที่ หาที่ไหนไม่ได้ มีคุณค่าที่สุด ถามว่าคุณอยากเจอไหมคุณอยากมีไหมประสบการณ์แบบนี้ก็ไม่แต่มันได้เจอแล้วไง แต่คุณน่ะเอาบทเรียน จากประสบการณ์เหล่านี้ มาให้กำลังใจคนมาบอกกล่าวคน ว่า ถ้าพวกเขาเจอเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับที่คุณเคยเจอเนี่ย พวกเขา จะเอาตัวรอดยังไงพวกเขาจะ คิดยังไง ถึงจะ ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น พวกเขาจะหาทางออกยังไง อย่างเช่น คนรักของเขากำลังจะไปผ่าตัด พวกเราที่เคยผ่านการ ผ่าตัดหรือมีความรู้เรื่องคนรอบตัวที่เคยไปผ่าตัดมาเคยไปฟังผลข้างเคียงของการผ่าตัดมาก็คงรู้ว่า ผลข้างเคียงความเสี่ยงของการผ่าตัดมันก็มี หลายระดับ ตั้งแต่ ร่างกายไม่เหมือนเดิมเนาะ อาจจะอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกหรืออาจจะนอนติดเตียงหรืออาจจะ เสียชีวิตเลย แต่ถ้า มันเป็นไปได้ด้วยดีขึ้นมาล่ะ คุณก็จะ อวยพร คุณก็จะพูดให้กำลังใจคนเหล่านั้นว่า ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ อย่างราบรื่นนะขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นขอให้มันเป็นไปได้ด้วยดีนะ คำพูดเนี้ย มันน่ะ ไม่ได้เฟก การพูดส่งๆว่าเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย คนที่เขาจะไปผ่าตัดหรือคนที่เขากำลังจะพาคนรักของเขาไปผ่าตัดเขาฟังความเสี่ยงมาด้วยกันเขารู้ว่ามันเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ การที่อวยพรว่าขอให้เป็นไปได้ด้วยดี อันเนี้ยมันดูจริงใจกว่ามันทำให้พวกเขา มีใจสู้มากกว่า นะ แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตรักๆของคุณเนี่ย คุณรอดมาได้ยังไงเนี่ยคุณเอาไปแชร์ให้คนที่กำลังเจอเหมือนคุณได้มันทำให้พวกเขามีกำลังใจไปต่อนะครับ นะ ความหวังดีของคุณเนี่ย คุณมีความเมตตาให้กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันโหอย่าว่าแต่เพื่อนมนุษย์เลยทุกอย่างนะครับทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์นะ คุณนะช่างสังเกตนะคนรู้เท่าทันคนนะว่าคนคนนี้ต้องการความช่วยเหลือยังไง ตอนเนี้ยมันคนคนนี้มันไหวหรือเปล่ามันควรจะต้องการ ความช่วยเหลือแล้วไหมนะครับ คุณรู้นะครับแล้วถ้าไม่เหลือบากก็แรงนะคุณก็หยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้ แล้วคนที่เขาได้รับเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่า นี่สินะ เขาเรียกว่าความเมตตานี่สินะ ข้อดีของการมีเพื่อน นะครับ น่ารักจังเลยคุณเนี่ย ความหวังดีของคุณเนี่ย ถึงกับขนาดลงไปช่วยเลยได้ไหมเนี่ย ถ้าคนที่คุณรู้จักหรือคุณเห็นใครอ่ะ ที่คุณอยากจะช่วยเขานะ ถ้าพวกเขานะกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคุณไม่เคยเลยที่จะลืมไปให้กำลังใจพวกเขาอย่างน้อยสุดให้กำลังใจแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยต้นกำลังรู้สึกว่าคุณน่ะลงไปช่วยเลยวะเนี่ย คุณลงไปช่วย เท่าที่คุณช่วยได้อย่างน้อยสุดคำพูดว่าเป็นกำลังใจให้ทำอันนี้ไหมทำอันนี้ไหม เป็นกำลังใจให้ขอให้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ มันทำให้เขาเหล่านั้นที่กำลังเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนั่นน่ะ มัน มีกำลังใจ พอมีกำลังใจแล้วเวลาทำอะไรมันก็ออกมาดีนะครับ เผลอๆถ้าคุณมีประสบการณ์ คุณมีความเห็นมีประสบการณ์ คุณก็ guideline ให้เขาไปเลย ให้เขาได้เริ่มต้นอย่างสะดวกเลย ให้เขาได้ก้าวแรกอย่างสะดวก พอก้าวแรกสะดวกเริ่มต้นอย่างราบรื่น อะไรอะไรมันก็ง่าย ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับ ความใจดีของคุณ ความหวังดีของคุณนี่มันน่ารักจริงๆนะครับ แล้วนี่ยิ่งใบสุดท้ายนี่ยิ่งชัดเลย คุณไม่สนด้วยว่าใครจะได้ดีกว่าคุณนะครับ คุณไม่สนด้วยว่าใครจะแซงหน้าคุณ แต่ ถ้าคุณเห็นแล้วว่า ไม่เหลือบากก็แรง ถ้าคุณช่วยแล้วเขาชีวิตก้าวหน้าขึ้น คุณช่วยเลยนะครับ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนด้วยนะครับ แล้วความรู้สึกของเขาที่ถูกคุณช่วย จนสำเร็จนะ เขารู้สึกยังไงเหรอ เขารู้สึกว่า โอ้โห คุณนี่มันกัลยาณมิตรที่หาได้ยาก จะไปหามิตรที่ดีอย่างคุณเนี่ย ได้จากที่ไหน ยังไงยังไงเขาก็จะเก็บคุณไว้เป็นเพื่อนนะครับ อย่างน้อยนะ ความหวังดีของคุณนี่มันน่ารักที่สุดเลยนะครับ เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอกนะครับ <laughs> เผลอๆเนี่ย ถ้าคุณยังโสดเขายังโสดเนี่ย เขาอยากจะได้คุณไปเป็นคู่ด้วยซ้ำนะครับ สำหรับบางเคสนะ สำหรับบางเคส แต่อย่างน้อยที่สุดเขา ยังไงยังไงก็ต้องเอาคุณเป็นเพื่อนไว้อะ มันหายากจริงๆ คนที่มาหวังให้ ชีวิตเขาก้าวหน้าโดยที่ไม่หวังอะไรเลยเนี่ย มา เรามาดูในสายตาของภพภูมิอื่นบ้าง ภพภูมิอื่นเนี่ย หน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ เวลาคุณ เจริญเมตตาไปยังภพภูมิต่างๆ เจริญเมตตาอุทิศบุญกุศลให้แก่ใคร บอกได้เต็มปากเลยว่าพวกเขาเหล่านั้นได้รับนะครับ แล้วทีนี้พวกเขามองคุณ ว่า คุณ น่ารักยังไง การเจริญเมตตาของคุณนั้นมันก็คือความหวังดีของคุณแหละที่ส่งผ่านไปถึงพวกเขาเนาะ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า พวกเขา มองว่าคุณน่ารักยังไงบ้าง ศาสดาของคุณ คุณนับถือศาสนาอะไร คุณเคารพศรัทธาสิ่งไหน ศาสนาไหน จะบอกว่าศาสดาของคุณเนี่ย ถ้าศาสดาของคุณยังอยู่นะ ก็คือทำไมถึงใช้คำนี้เพราะว่า พระตถาคตพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว ท่านไม่ได้อยู่ในสังสารวัฏแล้วนะครับ ก็ ศาสดาของคุณเนี่ยมองว่าคุณน่ารักยังไง ศาสดาของคุณเนี่ยมองว่าคุณเนี่ย น่ารักเนาะ เอา คำสอนของพวกเขานะเอาความเชื่อของพวกเขาที่พวกเขา ได้สั่งสอนมาเนี่ย เอามาปฏิบัติใช้นะครับ พวกคุณนะ ได้เอามาปฏิบัติเป็นอย่างดี ก็เป็นคนที่มีเมตตาเนี่ย หวังดีต่อผู้คนอย่างเงี้ย เมตตาต่อคน เมตตาต่อสัตว์อย่างเงี้ย พวกเขาภูมิใจในตัวคุณมากนะครับ สำหรับคนที่เป็นชาวพุทธนะครับ ถึงพระศาสดาจะได้ ปรินิพพานไปแล้วนะครับ แต่คุณก็เอาคำสอนของท่านมาปฏิบัติเป็นอย่างดีเนาะ ในสายตาของพระภูมิเจ้าที่เนาะ พระภูมิเจ้าที่ท่าน มองว่าคุณน่ะเคารพท่านเป็นอย่างดี ดูแลท่านไหว้บูชาท่านเป็นอย่างดี น่ารักดีนะครับ ในสายตาเทวดาบ้าง สายตาภพภูมิเทวดาบ้าง เขามองว่าคุณน่ะ ตั้งใจจริงเนาะ เวลาทำอะไรตั้งใจจริง มีระเบียบวินัย ในภพภูมิ อสุรกาย ภพภูมิเปรตนะครับ มองว่า คุณอดทนดีนะ คุณเป็นผู้ที่ ตั้งใจปฏิบัติ เป็นผู้ที่อดทนดี อดทนในการใช้ชีวิตดี ขอให้ ทำอย่างนี้แหละดีแล้วนะ เป็นแบบนี้แหละดีแล้ว หมั่นเพียร <laughs> อย่างเงี้ยดีแล้ว พวกเขาไม่มีโอกาสอย่างคุณนะ คุณอยู่ในภพภูมิมนุษย์น่ะ คุณมีโอกาสนะครับ ใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทางธรรมนะครับ ครูบาอาจารย์ คุณเนี่ย มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นเป็นอย่างดีเนาะ รักษาสัจจะเป็นอย่างดี อยู่ในศีลในธรรม ดีมากๆ ชื่นชม ชื่นใจนะครับ มันต้องแบบนี้สิ ถึงสมกับเป็นลูกศิษย์ของเขานะครับ ต้องแบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่าเคารพครูบาอาจารย์จริงๆ รักษาสัจจะกับอาจารย์ไว้เป็นอย่างดี มา เรามาดูกัน ความหวังดี ของคุณเนี่ย ที่มีให้ทั้งภพภูมิมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็ภพภูมิอื่นๆ ถึงขนาดที่พวกเขาได้ชื่นชมคุณมาเนี่ย จะนำพาอะไรมาให้คุณ โอ้โห มาครับ 5 ใบนะ เดี๋ยวต้องหยิบมาไว้ในมือแล้วแหละ เพราะว่าเต็มโต๊ะแล้วนะครับ ถ้าขยับขึ้นไปนี่ก็ไปชนนารูโตะต้นแล้วนะครับ มา ใบแรก มันส่งเสริมให้คุณมีศีลธรรม ครองศีลครองธรรมได้ดียิ่งขึ้น ดีไหมครองศีลครองธรรมให้ดียิ่งขึ้น ดีนะครับ นำมาซึ่งความโดดเด่นในสิ่งที่ทำอยู่นะครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยแน่นอนหน้างานนี้ มีคนที่เคยทำมาก่อนคุณแล้วแต่ เมื่อคุณได้มาจับหน้างานนี้ มันจะทำให้คุณโดดเด่นกว่า คนที่แล้วมา ต้นมองว่ากุศล เหล่านี้ที่คุณได้ส่งออกไปที่คุณได้ช่วยเหลือ ผู้คนออกไปเนี่ย นำมาซึ่ง การช่วยเหลือกลับก็ทีนี้แหละ ความนิยมความเด่นดังของคุณนี่แหละ ความมือขึ้นของคุณนี่แหละนะ ใบนี้ยิ่งชัดเลยเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แล้วก็ เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ นี่ ดีไหมล่ะ โอ้ ถ้าถามหาโชคลาภให้ลองถามหาโชคลาภจากพูดผีที่เป็นผู้หญิงนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ เอาดีๆแล้วกัน อย่าบนมั่วซั่วแล้วกันนะครับ ต้นแนะนำให้ขอพรดีกว่าอย่าบนดีกว่าเพราะว่า หลายๆคนเนี่ย ขอมากแล้วพอสำเร็จน้อยๆเนี่ยไม่แก้บนเลยแล้วก็ต้องรับผิดชอบ ไม่คุ้มเลยนะอย่าหาทำ คือใจคนน่ะมันไม่รู้ใจตัวเองหรอก คนน่ะเวลาขอก็ขอเยอะๆ แต่พอเวลาได้ไม่เท่าที่ขอก็ไม่แก้บน เนี่ย จิตใจของคนน่ะมักจะเป็นอย่างนี้นะครับต้นเลยแนะนำให้ขอพรอย่างเดียวดีกว่าขอกำลังใจดีกว่าขอพรดีกว่า แล้วก็ กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีถ้าสำเร็จแล้ว สำเร็จมากสำเร็จน้อยก็กลับไปสักการะบ้าง นะอย่างนี้ดีกว่านะ ได้อะไรอีก นำพาซึ่งอะไรอีก นำพามาซึ่งความสำเร็จนำพามาซึ่งชัยชนะ ในทุกๆเรื่อง ขอแค่คุณวางแผนเตรียมตัวคุณชนะหมดเลย นะครับ ขอแค่วางแผนขอแค่เตรียมตัว ชนะสำเร็จทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เก่งแค่ไหน อย่าว่าแต่เก่งเรื่องการงานกายภาพเลย เมื่อคุณได้ใบนี้ขึ้นมา ไม่พูดไม่ได้เลยถ้าคุณอยากเป็นหมอดูคุณเป็นได้นะถ้าอยากเป็นนักโหราศาสตร์นี่เก่งด้วยนะ นัก พยากรณ์ก็เก่งเนาะ ครูบาอาจารย์ เป็นครูสอนหนังสือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารที่เก่งๆ จัดไปทำได้ดีนะครับ ขอแค่วางแผนสำเร็จทั้งนั้นชนะทั้งนั้นนะครับ ได้อะไรขึ้นมาอีก ขยับขยายกว้างขวางทำอะไรอยู่ผลกำไรจากที่ เคยได้สัก50จะกลายเป็น70แนวๆเนี้ย นะครับ ได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ หวังที่จะมีเบบีเนาะก็ได้มีสมใจนะครับแถมให้เนาะแถมให้ <laughs> ดีๆทั้งนั้นเลย การครองศีลครองธรรม ก้าวหน้าขึ้นดีขึ้น ทำให้สิ่งที่ทำอยู่โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขานะครับ ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้า คนเหล่านี้จะช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีแล้วคุณหยิบจับอะไรนะขอแค่วางแผนสำเร็จทั้งนั้นชนะทั้งนั้นนะครับขอแค่วางแผนให้รัดกุมวางแผนมาอย่างดี ได้นะครับสำเร็จชนะทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ทำอยู่ เคยได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะได้มากกว่าเดิมนะอ่ะ ดีๆทั้งนั้น มาจะถึงตรงนี้นะครับต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณา การกด Super Thanks ให้ต้น อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามาชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของทุกท่านให้เป็นวิทยาทาน มีคุณค่าที่สุดเลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ